ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังเดินหน้าไล่ล่ารางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ แต่ในทางกลับกัน ทรัมป์ก็เปรยล่าสุดนะครับ บอกว่าอยากจะเปลี่ยนชื่อกระทรวงกลาโหม เป็นกระทรวงสงคราม อย่างวะ This is Global Story. กระทรวงกลาโหมนั้นเป็นหนึ่งในสามกระทรวงที่เก่าแก่ที่สุดของสหรัฐนะครับ นอกจากนี้ก็มีกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงการคลัง ตอนแรกเลยกระทรวงกลาโหมชื่อว่ากระทรวงสงครามหรือว่า Department of War ครับ ย้อนไปตั้งแต่สมัยของประธานาธิบดีคนแรกจอร์จวอชิงตัน ตอนนั้นกระทรวงสงครามหมายถึงกองทัพเดียวครับ คือกองทัพบก หลังจากนั้นมีกองทัพเรือ มีกองทัพอากาศ จนกระทั่งหลังสงครามโลกผ่านพ้นไป ทางด้านของประธานาธิบดีตอนนั้นครับ นั่นก็คือแฮร์รี่ เอส ทรูแมนครับ ก็มองว่าหน่วยงานต่างๆของกองทัพมีการกระจายกันเกินไป แล้วแย่งกันเองในการที่จะเอางบประมาณ เอาทรัพยากรมาเป็นของตัวเองนะครับ ก็เลยอยากจะรวมศูนย์ครับ เอากองทัพต่างๆ รวมเข้าด้วยกัน กลายเป็น Department of Defense หรือภาษาไทยเราก็เรียกกันว่ากระทรวงกลาโหม แล้วก็ให้คนที่คุมสูงสุดเป็นพลเรือน นั่นก็คือรัฐมนตรีกลาโหมครับ นับจนถึงตอนนี้ เจ็ดสิบหก ปีแล้วนะครับ นับตั้งแต่ที่ชื่อกระทรวงสงครามเปลี่ยนเป็นกระทรวงกลาโหม แต่ปรากฏสัปดาห์ที่ผ่านมา ทรัมป์กลับไปเปรยขึ้นมาครับ บอกว่าอยากจะเปลี่ยนชื่อกลับไปเป็นกระทรวงสงคราม เพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้สะท้อนถึงสิ่งที่ทรัมป์อยากจะให้กระทรวงกลาโหมเป็นสักเท่าไหร่ เพราะว่าคำว่า defense เนี่ยแปลว่าเหมือนตั้งรับ แปลว่าป้องกันประเทศ การไปทำสงครามมันต้องมีแนวรุกด้วย เพราะฉะนั้นทั้งรุกทั้งรับก็เลยควรจะเป็นกระทรวงสงครามมากกว่า ซึ่งถ้าย้อนกลับไปนะครับในการโพสต์โซเชียลหรือว่าในการแถลงข่าวบางครั้ง ทรัมป์เองไม่รู้ว่าตั้งใจหรือว่าเผลอพูดผิดหรือเปล่า ไปเรียกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่าเป็นรัฐมนตรีสงครามจาก Secretary of Defense ทรัมป์ไปเรียกว่าเป็น Secretary of War ครับ แต่คำถามคือทรัมป์จะสามารถเปลี่ยนชื่อกระทรวงได้เลยไหม เพราะว่าเขาไม่สามารถเซ็นคำสั่งประธานาธิบดีแก๊กเดียวแล้วก็เปลี่ยนได้ แต่ต้องผ่านสภาคองเกรส ตอนนี้มีรายงานนะครับว่าทำเนียบขาวกำลังหาวิธี อาจจะมีทางลัดตรงไหนไหมเปลี่ยนชื่อกระทรวงได้เลย แต่อีกหนึ่งคำถามสำคัญคือ ถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วต้นทุนหรือว่าค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนจะมากขนาดไหน ไหนจะตาโลโก้ ไหนจะชื่อบนเอกสารเว็บไซต์ backdrop ป้ายอาคารสำนักงานต่างๆ รวมไปถึงตึกสำคัญที่หลายคนเรียกเป็นชื่อเล่นแทนกระทรวงกลาโหมสหรัฐก็คือตึกเพนตากอนครับนอกจากการเปลี่ยนชื่อแล้วสิ่งที่ทรัมป์กำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คืออยากจะเปลี่ยนโฉมกระทรวงกลาโหมขนาดใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลดนายพลที่ไม่ได้ภักดีต่อทรัมป์แล้วไปขัดไปแย้งกับคำพูดของทรัมป์หลักๆเลยก็คือทางด้านผอ.หน่วยข่าวกรองกลาโหมครับ นอกจากนี้ครับยังมีการไปเปลี่ยนชื่อกลับคืนจากสมัยโจไบเดนครับ และที่สำคัญตอนนี้รัฐบาลทรัมป์กำลังหาทางปลดประจำการทหารข้ามเพศไม่ว่าจะเป็นชายข้ามเพศหรือว่าหญิงข้ามเพศก็ตาม เพราะมองว่าเป็นบุคคลที่ ไม่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติพื้นฐานในการที่จะมาเป็นทหารครับ ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ทรัมป์ก็เลยอยากจะเปลี่ยนชื่อเป็นกระทรวงสงคราม แต่อีกด้านหนึ่งก็บอกเขาเนี่ยผลงานมากมายในการสร้างสันติภาพ เขาคือประธานาธิบดีแห่งสันติภาพ ดังนั้นต้องได้รับรางวัลโนเบล สรุปทรัมป์จะเอายังไงกันแน่ครับ และทุกคนคิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันเข้ามาได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe Nation Story ครับ